สวัสดีครับ ผมนะครับช่องรถลักษณ์รถสวยวันนี้ มาพูดคุย กันถึงรถคันนี้ดีกว่านะครับ ผมเห็นว่ามัน เป็นรถที่เข้าท่านะ ในยุคนี้นะครับประหยัดน้ำมันนะซิตี้คาร์นะครับ คนในยุค 2000 ดิจิตอล ยุคนั้น ผมว่าไม่มีใครไม่รู้จักนะครับ Toyota SOLUNA เขาเรียกว่าตัวไฟหยดน้ำนะครับ ไฟหยดน้ำเห็นไหมครับเหมือนหยดน้ำไหมครับ รถคันนี้นะครับ เป็นเครื่อง 1.5 หัวฉีด เดิมๆสวยๆไม่เคยแก๊สนะครับ ใช้งานได้เลยพร้อมใช้ครับ รถคันนี้เป็นตัวสุดท้ายนะครับของ Toyota SOLUNA นะครับเป็นตัวปี 2002 นะครับ ปี 2002 นะครับ โฉมนี้เป็นโฉมสุดท้ายแล้วนะครับโฉมแรกก็จะเริ่มตั้งแต่ปี 1997 โดยประมาณนะครับ 97 98 นะครับ ล่วงเลยมาถึงปี 2002 พอ 2003 ก็จะเป็น Vios แล้วนะครับ เดี๋ยวเขาเรียก Soluna Vios นะครับตอนนี้ Soluna หยดน้ำครับปี 2002 นะครับเครื่อง 1.5 หัวฉีดเกียร์ออโตเมติกนะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับช่วงล่างดีๆนะครับ มาตรฐาน GOA เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันนะครับรถคันนี้เป็นสีบอลนะครับ สีบอลสวยๆเลยนะครับ ตามสภาพนะครับรถคันนี้บอกเลยนะครับบอกก่อนนะครับ คือรถคันนี้มัน turn มา trade มานะครับ พอผมเห็นว่าเป็นรถที่สวยน่าใช้นะครับ น่าใช้เลย นะแล้วก็ราคาก็ประหยัดนี่แล้วตัวนี้เป็นตัว ท็อปของเขาเลยนะครับ นี่ดูเบาะ ลายเบาะ เบาะสวยๆนะครับ เบาะสวยๆเลย เห็นไหมครับ ส่วนใหญ่ก็จะเจอแต่เบาะหนังนะครับ อันนี้เบาะผ้าลายสปอร์ตนะครับ 1.5 นะครับ 1.5 ตัวสปอร์ตเลยนะครับตัวนี้ ภายในสวยนะครับ แผงข้างยัง สวยงามอยู่นะครับ เป็นตัวท็อปกระจกไฟฟ้า 4 บานนะครับ กระจกไฟฟ้า 4 บานนะครับแล้วก็มองข้างก็ปรับไฟฟ้า นะครับพวงมาลัย 3 ก้านนะครับ ดูไมล์นะครับไมล์แท้ๆนะครับ ไมล์แท้ๆเลยนะครับ 270,000 โลนะครับ ล้อแม็กนี่มาจากโรงงานเลยครับสวยๆนะครับด้านหน้ากึ่งปัดเงานะครับ เดิมๆโรงงานเลยนะครับ สวยงามมากนะครับ ดูในส่วนเครื่องยนต์กันนะครับ หลังคาสวยครับหลังคาสวย นะครับนี่เครื่องยนต์ปึ๊บ นี่ครับ 1.5 หัวฉีดนะครับหยดน้ำปี 2002 ไม่เคยแก๊สนะครับดูนะครับเพจบ่งบอกนะครับว่าปี 02 นะครับ 02 นะครับมก.นะครับ รถสวยเบ้าโช้คสวยนะครับ เบ้าโช้คสวย นะครับฝาโปร่งมีทำสีมานะครับมีการแกะทำสีมานะครับ ดูกันนะครับ ห้องเครื่องนี่ มายังไงงั้นเลยครับนี่ครับยังไม่มีการชงปรุงแต่งอะไรนะครับเดิมๆของเขาเลยนะครับ รถสวยซีลแผงยิ่งดีดอะไรเดิมๆหมดนะครับ ซีลเม็ดอาร์คอะไรอยู่ครบนะครับเบ้าโช้คเดิมนะครับ สวยๆเลยนะครับ มา ดูที่อธิบายยังไงรถอย่างนี้นะครับรถ ซิตี้คาร์ โตโยต้าโซลูน่าหยดน้ำนะครับปี 2002 ไม่เคยแก๊สนะครับไมล์แท้นะครับ 270,000 โลนะครับ รถ standard จากโรงงานมาอย่างนี้นะครับมีล้อแม็กนะครับกึ่งปัดเงานะครับขอบ 15 นะครับแล้วก็มีชุดแต่งสปอยเลอร์รอบคันสปอยเลอร์รอบคันนี่มาจากโรงงานเลยนะครับทั้ง 4 ชิ้นแล้วก็รวมทั้งชิ้นหลังหางหลังนี้ด้วยมาอย่างนี้เลยสวยๆครับผม สวยๆเลยนะครับ แล้วก็ไม่เคยแก๊สไม่เคยแก๊สไม่เคยแก๊สนะครับเดี๋ยวดูข้างหลังกัน รถสวยนะครับรถสวยนะครับ นี่นะครับ รถสวยนะครับนี่โตโยต้านะครับ ก็ข้างหลังก็ไม่เคยแก๊สก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะผมดู ฉีกให้ดูเลย สวยๆนะครับใครคิดจะซื้อไปใช้งานนะครับ ซื้อได้เลย สามารถใช้งานขับขี่ได้เลยนะครับ รถสวยนะครับ นี่ครับล้อไหลมีนี่ครับเห็นไหมครับ สิ่งอะไรเดิมๆหมดนะครับ ล้อไหลยางอะไหล่มีนะครับ โอ้โหสวยๆเลยครับนี่ อันนี้ด้าน ขวานะครับ สีก็มีริ้วรอยตามการใช้งานนะครับมีริ้วรอยบ้างนะครับ ภาษีก็ นะครับสิงหา67นะครับยังไม่ขาดนะครับ เกอร์ GOA ยังอยู่เลยแต่ก็ลอกๆไปแล้วนะครับ สวยงามครับ พร้อมใช้อ่ะ ดูเครื่องกันแน่ ดูภายในกันนะ มีรีโมทนะครับรีโมทใช้ได้อยู่นะครับ รีโมทใช้ได้อยู่นะครับ
เรนเจอร์สวัสดีค่ะ โปรดรัดเข็มขัดเพื่อความปลอดภัย
ว้าวมีจอด้วย Pioneer นะครับ ดูหนังฟังเพลงแอร์เย็น นะครับ นี่ครับไมล์เท่านี้นะครับ นี่เกียร์ automatic ง่ายๆใครก็ขับได้นะครับสำหรับช่องรถลักรถสวยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ ระหว่างนี้เดี๋ยวผมจะลองขับให้ดูสักรอบหนึ่งนะครับโอ้มีกล้องหลัง นะครับกล้องหน้ากล้องหลังครบเลยนะครับ กล้องหน้ากล้องหลังครบเลยนะครับ โอ้ขับดี ขับดีแอร์เย็น เพลงเพราะ ดีแอร์เย็นเพลงเพราะจะมีอะไรดีกว่านี้อีกนะครับ แล้วราคา ไม่แพงนะครับราคามอเตอร์ไซค์กันเลยเอางี้ดีกว่า นะครับ ถ้าชอบนะครับก็มาจับจองกันได้นะครับ มาเอาไปได้เลยพร้อมใช้งานครับมาไม่ผิดหวังครับถ้าหารถใช้งาน สบายเลยครับต่างจังหวัดก็วิ่งได้ครับเครื่อง1,500เหลืออยู่ครับ ยังไม่ถึงขนาดเป็น eco car นะครับมันก็จะเป็น city car ที่เครื่อง 1,500 ซีซีนะครับ ช่วงล่างไม่มีเสียงเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe สำหรับช่องรถลักรถสวยด้วยนะครับสนใจติดต่อนะครับก็คือ 0819878765 นะครับสำหรับ Toyota SOLUNA ปี 2002 ตัวสุดท้ายหรือเขาเรียกว่าตัวไฟท้ายหยดน้ำนะครับไฟท้ายหยดน้ำเป็นตัวสุดท้ายนะครับก่อนที่จะเป็น Soluna Vios แล้วนะครับ ตัวเครื่อง 1.5 นะครับหัวฉีดไม่เคยแก๊สไม่แท้มีจอดูหนังฟังเพลงรถสวยเดิมนะครับ สี มีริ้วรอยตามการใช้งานนะครับ สีก็ประมาณ 90% นะครับตัวสีนะครับ คนบอกให้ตีเป็นเปอร์เซ็นต์ได้หน่อยผมก็รู้จะ เขาแบ่งกันเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ผมก็ตีคร่าวๆพูดกันคร่าวๆว่าเป็น 90% นะครับนะครับผมรถคันนี้นะครับคือรถเทรดมานะครับพร้อมใช้งานคันหนึ่งเลย ผมเห็นก็มาลง นะครับ เผื่อท่านผู้ใด FC คนไหน นะครับคนติดตาม หารถให้ลูกหลานใช้หารถให้ที่บ้านใช้แบบว่าขับไป จ่ายตลาดขับไปส่งลูกนะครับ หรือจะขับไปเที่ยวก็ยังได้นะครับก็ที่นั่งก็กว้างขวางกันทีเดียวนะครับที่นั่งกว้างขวางนะครับเบาะนั่งนุ่มๆเลยเป็นเบาะผ้านะครับทรงสปอร์ตนะครับเห็นไหมครับมันเป็นทรงสปอร์ตนะครับ เครื่องเสียงเอาฟังได้เดี๋ยวฟังก่อนสิ ฟังได้ครับอันนี้ขึ้นไม่ชัดผมไม่มีซีดีนะรู้สึก อ๋อไม่มีแผ่นโอเค นะครับใช้ได้ครับทุกอย่างใช้ได้ครับ กล้องหน้ากล้องหลังด้วยนะครับ เครื่องเงียบๆเลยเครื่องนิ่งๆเลยอ่ะไฟฟ้าหลังนะครับ ไฟฟ้า เครื่องนิ่งๆเลย เครื่องนิ่งๆนะครับ มากันสดๆอย่างนี้เลยนะครับมี สีกระท้อนครับกระชนเป็นกระชนพลาสติกนะครับมันมีสีกระเทาะอยู่นะครับ ตามสภาพนี้เลยนะครับสำหรับช่องรถสวยนะครับขอเสนอ Toyota SOLUNA หยดน้ำนะครับไฟท้ายหยดน้ำปี 2002 เครื่อง 1.5 นะครับหัวฉีดนะครับเป็นตัวสปอร์ตนะครับสปอยเลอร์รอบคันนะครับมาจากโรงงานแม็กอลอย4วงมาจากโรงงานครับภายในเป็นเบาะสปอร์ตมาจากโรงงานนะครับคันนี้นะครับปี 2002 Toyota SOLUNA นะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับช่วงล่างนี่แน่นๆโอเคเลยนะครับขอเสนอขายในราคา 69,000 บาทนะครับ 69,000 บาทนะครับสนใจติดต่อช่องรถรับรถสวยนะครับ 0819878765 0819878765 รีบ ติดต่อกันมาเลยนะครับรถพร้อมใช้งานอย่างนี้นะครับ รถเทรดมาขายกันอย่างนี้เลยนะครับขายตามสภาพอย่างนี้เลยนะครับ 69,000 บาทเท่านั้นนะครับ ปี 2002 ตัวสุดท้ายนะครับน่าใช้ครับเป็นรถที่น่าใช้รถที่คล่องตัวน่าใช้รถไม่เคยแก๊สด้วยที่สำคัญรถไม่เคยแก๊สเครื่องนิ่งๆเงียบๆแอร์เย็นๆนะครับ ดูหนังฟังเพลงได้นะครับสนใจติดต่อ 0819878765 สำหรับช่องรถรับรถสวยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับ FC หรือว่าผู้สนใจท่านไหน สนใจติดต่อกันมาเลยนะครับติดต่อกันมาเลยครับสงกรานต์เราไม่หยุดนะครับสงกรานต์เราไม่หยุดหยุดทำไมนะครับ ทำงานดีกว่านะครับโอ้สวยเลยนะครับ เครื่องเงียบๆนิ่งๆนะครับไม่มีสั่นนะครับเครื่องไม่สั่นนิ่งๆไม่เคยแก๊สนะครับ รถพร้อมใช้งานมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานนะครับ ตามสภาพนี้เลยรถเทรดมาไปยังไงอย่างนั้นเลยครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe สำหรับช่องรถลักษณ์รถสวยเนี่ยนะครับสำหรับ FC ขอขอบคุณทุกคนที่มาอุดหนุนกันซื้อรถผมกันนะครับ มีอะไรโทรมาหาปรึกษากันได้นะครับ 0819878765สำหรับวันนี้ช่องรถรถสวยนะครับ Toyota SOLUNA ปี 2002 นะครับ ตัวสุดท้ายไฟท้ายหยดน้ำนะครับ 1.5 หัวฉีดนะครับ ตัว sporty นะครับ คือมีสปอยเลอร์รอบคัน สปอยเลอร์หลังภายในเบาะผ้าทรงสปอร์ตนะครับ แม็กอลลอยขอบ 15 นิ้ว 4 วง มาจากโรงงานทุกอย่างมาจากศูนย์นะครับเสนอขายในราคา 69,000 บาทนะครับ สนใจติดต่อ 0819878765สำหรับวันนี้นะครับ มาไวไปไวนะครับ ช้าอดอดขับรอคันต่อไปนะครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ